สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษก่อนนอนกันนะคะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวแม่จะพูดเป็นคำศัพท์ภาษาไทยแล้วให้พี่ตะวันออกเสียงคำศัพท์ แล้วก็ฝึกสะกดคำ พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มกันยัง
เริ่มเลยค่ะ
โอเค คำที่หนึ่ง พยาบาล ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Nurse อีกครั้งนะคะ Nurse สะกดว่า Nurse nurse นางพยาบาล
คำถัดไป ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Noodle อีกครั้งนะคะ Noodle สะกดว่า Noodle ค่ะ
คำถัดไป ตะปู ตะปูภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Nail อีกครั้งนะคะ Nail สะกดว่า Nail nail ตะปูค่ะ
ต่อไป หัวหอมใหญ่ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Onion อีกครั้งนะคะ Onion สะกดว่า Onion onion หัวหอมใหญ่ค่ะ
เก่งมากค่ะ คำถัดไป ส้ม ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Orange อีกครั้งนะคะ Orange สะกดว่า Orange Orange ส้มค่ะ
โอเค คำถัดไป หมึกยักษ์ หมึกยักษ์ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Octopus อีกครั้งนะคะ Octopus
แล้วก็สะกดด้วยค่ะ
สะกดว่า Octopus Octopus หมึกยักษ์
หมึกยักษ์มันจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ มันจะหมด
ต่อไป ตัวนาค ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Otter อีกครั้งนะคะ Otter สะกดว่า Otter Otter ตัวนาคตัวนาคมันจะไง มันจะอยู่ในทะเลแล้วมันก็จะชอบ
ไม่ใช่อยู่ในทะเลในบนบกในน้ำนี่แหละ ในบึงในน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ต่อไป คำถัดไป อ้าว นกฮูก นกฮูก ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Owl อีกครั้งนะคะ Owl สะกดว่า Owl owl นกฮูก
คำถัดไป วงรี วงรี ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Oval สะกดว่า Oval oval รี
เอาหาว ต่อไป วงกลม ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Circle อีกครั้งนะคะ Circle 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 วงกลม
คำถัดไป สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Triangle อีกครั้งนะคะ Triangle สะกดว่า Triangle triangle สามเหลี่ยมค่ะ
คำถัดไป สี่เหลี่ยมจัตุรัส ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Square อีกครั้งนะคะ Square สะกดว่า S Q U A R E Square สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
คำถัดไปสี่เหลี่ยมผืนผ้าภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Rectangle อีกครั้งนะคะ Rectangle สะกดว่า R E C T A N G L E Rectangle
สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คำถัดไปหกเหลี่ยมภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Hexagon สะกดว่า H E X A G O N Hexagon หกเหลี่ยม
คำถัดไปห้าเหลี่ยมภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Pentagon สะกดว่า P E N T A G O N Pentagon ห้าเหลี่ยมค่ะ
ถูกต้องคำถัดไปพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Sun อีกครั้งนะคะ Sun สะกดว่า S U N Sun พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
ต่อไปเพลง เพลงภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Song อีกครั้งนะคะ Song สะกดว่า S O N G Song เพลงค่ะ
คำถัดไปงูภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Snake อีกครั้งนะคะ Snake สะกดว่า S N A K E Snake งูค่ะ
คำถัดไปถุงเท้า ถุงเท้าภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Sock สะกดว่า
S อะไร
S
sock S อะไรคะ S O อะไร
S O C K S sock ถุงเท้า
อีกครั้งนะคะ
S O C K S sock ถุงเท้า
คำถัดไปรองเท้าภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Shoe S H O E S shoes รองเท้า
อีกครั้งนะคะ รองเท้าภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Shoes S H O E S shoes รองเท้า
ต่อไปหอยทากภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Snail อีกครั้งนะคะ Snail สะกดว่า S N A I L snail หอยทาก
ต่อไปปลาฉลาม ปลาฉลามภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Shark อีกครั้งนะคะ Shark สะกดว่า C
S
S H A R K shark ปลาฉลามค่ะ
อีกครั้งนะคะปลาฉลามภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Shark สะกดว่า S S H A R K shark ปลาฉลาม
ต้นไม้ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Tree อีกครั้งนะคะ tree สะกดว่า T R E E tree ต้นไม้ค่ะ
เต่าภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
เต่าเหรอ
เต่า
เต่าเหรอ
เต่า เต่าลูก
เต่าสะกดว่า
อืม
turtle สะกดว่า
อืม
T U R T L E turtle เต่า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 
ต่อไปมะเขือเทศภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Tomato ครั้งนะคะ tomato สะกดว่า T O M A T O tomato มะเขือเทศค่ะ
ต่อไปรถบรรทุกภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Truck อีกครั้งนะคะ truck สะกดว่า T R U C K
ถูกต้องแล้วค่ะ อีกครั้งนะคะ
truck
รถบรรทุกภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
truck สะกดว่า T R U C K truck รถบรรทุก